อุ๊ยตายแล้ว นักเรียนรอแน่ๆเลย สวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวณนิชาพิมนัสหรือเรียกว่าครูนุ้ยก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันไป ไม่ยากใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้นะคะครูนุ้ยจะพานักเรียนไปรู้จักกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูแนวคิดหลักการและความสำคัญของแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษากันเลยค่ะ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม วงเล็บ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 เน้นให้มีการปฏิบัติอย่างเป็นระบบและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้หน่วยงานปฏิบัติ คือ สถานศึกษามีการวางแผนพัฒนาที่ยึดสภาพปัญหา ความต้องการ และให้ความสำคัญกับการใช้ข้อมูลสารสนเทศ เป็นปัจจัยหลักในการวางแผนร่วมกัน ระหว่างบุคลากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษาจะต้องมีการระดมสมองในการวิเคราะห์สภาพภายในและภายนอก เพื่อให้ได้ข้อสรุปในการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการของบุคลากรภายในสถานศึกษาที่เป็นผู้ให้บริการและสอดคล้องกับความปรารถนาของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับบริบททางการศึกษา ซึ่งมีหลักการแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา เช่น SWOT Analysis การบริหารงานเชิงระบบ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรู้แนวคิดหลักการและความสำคัญของแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษากันแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปนะคะครูนุ้ยจะพาทุกคนไปเรียนรู้กับกระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา SWOT Analysis กันเลยค่ะ
กระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา SWOT Analysis เป็นกระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา เพื่อให้ได้ผลสรุปสำหรับการกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาที่มีความชัดเจนจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา SWOT เป็นคำย่อมาจากคำว่า Strength Weakness Opportunities และ Threats Strength คือ จุดแข็งหรือจุดเด่น Weakness คือ จุดอ่อนหรือจุดที่ควรพัฒนา Opportunities คือ โอกาส Threats คืออุปสรรคนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รู้จักกระบวนการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา SWOT Analysis กันแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะพาไปรู้จักกับ PDCA เป็นอย่างไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
วงจรการบริหารงานเชิงระบบ PDCA การทำงานที่ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วและยั่งยืน ล้วนสะท้อนให้เห็นว่ามีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีระบบที่ตรวจสอบได้ วงจรเดมมิงเป็นกระบวนการดำเนินงานเชิงระบบรูปแบบหนึ่งใช้กันอย่างแพร่หลาย PDCA มาจากคำว่า Plan Do Check และ Act เรามารู้จักขั้นตอนการดำเนินงานของหลัก PDCA กันเลยค่ะ Plan คือขั้นวางแผน เป็นการกำหนดกรอบงานที่ต้องแก้ปัญหา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง รวมถึงการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ โดยพิจารณาว่าต้องนำข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์ แล้วกำหนดทางเลือกในการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง การวางแผนจะช่วยให้สามารถคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และช่วยลดความสูญเสียต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดู คือขั้นปฏิบัติ เป็นการลงมือปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนาทางเลือกที่กำหนดไว้ในแผน ขณะเดียวกันมีการตรวจสอบระหว่างการปฏิบัติด้วยว่าดำเนินไปในทิศทางที่กำหนดไว้หรือไม่ เช็คคือขั้นตรวจสอบ เป็นการประมวลผลที่ได้รับจากการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนา ซึ่งทำให้ทราบว่าการปฏิบัติบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ โดยกำหนดความถี่ของการตรวจสอบตามความเหมาะสม และขั้นสุดท้าย Act คือ ขั้นปรับปรุงและพัฒนา เป็นการพิจารณาผลการตรวจสอบ และอาจจะนำผลการตรวจสอบมาดำเนินได้ มีอยู่2กรณี คือ กรณีที่1 ถ้ามีผลการปฏิบัติงานที่ดี ให้นำกระบวนการปฏิบัตินั้น มาจัดทำเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานของสถานศึกษา และกรณีที่2 ถ้าผลงานยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ ต้องนำผลการประเมินมาพิจารณาว่าควรดำเนินการต่อไปอย่างไร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ และเมื่อนำวงจรเดมมิงมาใช้ในการทำงานอย่างต่อเนื่อง จะทำให้การทำงานนั้นมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งได้นั่นเอง
ว้าว เป็นยังไง ตื่นเต้นกันใช่ไหมล่ะ หลังจากที่เรานะคะ รู้จักกระบวนการ SWOT Analysis และ PDCA แล้ว ต่อไปนะคะ คุณครูนุ้ยจะพานักเรียนไปรู้จักกับกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนการศึกษาประจำปีนั่นเอง อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าแผนการจัดการศึกษาประจำปีเป็นยังไง ไปดูพร้อมกัน เลยค่ะ
กระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่อาศัยหลักการและแนวคิดการบริหารจัดการโดยใช้วงจรคุณภาพนั้น แสดงให้เข้าใจอย่างง่ายๆ ได้ดังแผนภาพต่อไปนี้ ขั้นการวางแผน แผน SWOT Analysis วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการที่จำเป็น กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาภายในระยะเวลา 3-5 ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ขั้นต่อไปนะคะ ขั้นการปฏิบัติ Do ดำเนินการตามแผน ขั้นตรวจสอบและประเมิน เช็ค ติดตาม ตรวจสอบ และประเมิน ขั้นปรับปรุงและพัฒนา Act พัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงาน ตอนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ภายในระยะเวลา 3-5 ปี การจัดการทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาภายในระยะเวลา 3-5 ปี สถานศึกษาสามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนดังแผนภาพต่อไปนี้ อันดับแรก แต่งตั้งคณะการทำงาน อันดับต่อไปรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา นำผลการวิเคราะห์สภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษาประมวลเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา กำหนดกลยุทธ์ ตัวชี้วัดความสำเร็จ และชื่อโครงการกิจกรรม และลำดับสุดท้ายนะคะ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานั่นเองค่ะ
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้รู้จักกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษากันแล้ว สนุกไหมเอ่ย ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ แล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะ ครูให้นักเรียนมาศึกษาขั้นตอนกระบวนการปฏิบัติการทำแผนสถานศึกษานั่นเองนะคะ แล้วก็ พออ่านเสร็จใช่ไหมล่ะ นักเรียนอย่าลืมมา สนุกกับเกมปริศนาจับคู่ขนมหวานของครูนุ้ยด้วยนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยใช้หมุดไปปักแบบนี้นะคะ และเรียงขั้นตอนให้ถูกต้อง แต่เอ๊ะ อย่าเพิ่งแอบดูไป หลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย